สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูเบลดนตรีบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงประวัติดนตรีไทยนั่นเองนะครับทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าดนตรีไทยหรือว่าประวัติความเป็นมาของดนตรีไทยนั้นมันมาจากไหนนะครับวันนี้ครูเบลดนตรีบ้านๆนะครับก็จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังแบบคร่าวๆกันนะครับ ประวัติและวิวัฒนาการของดนตรีไทยนั้นความเป็นจริงแล้วยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดครับว่าเกิดขึ้นในสมัยใดเพียงแต่มีผู้ที่สันนิษฐานแล้วก็ให้ทัศนะไว้เพียงสองประการนั่นเองนะครับ ทัศนะที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าดนตรีไทยนั้นน่าจะมาจากประเทศอินเดียครับ เพราะสมัยนั้นนะครับ ประเทศอินเดียมีแหล่งอารยธรรมที่สำคัญหลายประการนะครับซึ่งไหลเข้ามาในแถบทวีปเอเชียนั่นเองซึ่งดนตรีไทยนั้นนะครับสามารถจำแนกเครื่องดนตรีไทยได้สี่ประเภทนั่นเองก็จะมีเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีด เครื่องสีเครื่องตีแล้วก็เครื่องเป่า ซึ่งใกล้เคียงกับลักษณะเครื่องดนตรีของประเทศอินเดียนั่นเองครับที่กล่าวในคัมภีร์สังคีตรัตนกรแบ่งลักษณะเครื่องดนตรีไว้สี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งครับมีชื่อว่าตะตะเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย ประเภทที่สอง สุจิระเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าประเภทที่สาม อวนัทะเครื่องดนตรีประเภทหุ้มด้วยหนังประเภทที่สี่คะนะเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี หรือเครื่องกระทบ บุคคลที่เสนอแนวคิดนี้ก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั่นเองครับ สำหรับทัศนะที่สองนะครับเขาก็สันนิษฐานว่าเครื่องดนตรีไทยน่าจะเกิดจากสติปัญญาของคนไทยสิครับ เพราะทุกชนชาติทุกภาษาล้วนจะมีเครื่องดนตรีเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ เราจะสังเกตได้ว่าเครื่องดนตรีของไทยนั้นนะครับก็จะมีชื่อที่เรียกเป็นคำไทยแท้ๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น คำว่าเกราะ โกรงกรับ ฉาบชิง ปีครุยคล้องและกลองเป็นต้นครับสำหรับวิวัฒนาการของดนตรีแต่ละยุคนะครับก็จะรวบรวมมาจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับนับตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงนะครับประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมารวมถึงวรรณคดีต่างๆที่กล่าวถึงดนตรีนะครับก็จะนำมาแบ่งเป็นยุคสมัยของดนตรีไทยนั่นเองนะครับ สำหรับยุคสมัยดนตรีไทยนั้นนะครับผมจะเล่าในคลิปถัดไปนะครับก็คลิปนี้นะครับก็จะเล่าถึงความเป็นมาแล้วก็ทัศนะเกี่ยวกับดนตรีเบื้องต้นก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องครูเบลดนตรีบ้านๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ